ค่ะสำหรับใบนี้นะคะจะเป็นรุ่นใหม่นะ รุ่นใหม่เวลาเขาเปิดกระเป๋านะคะ จะกดลิ้นตรงนี้เข้าไปแล้วก็เปิดฝานี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย เปิดเข้าไปนะคะ ตัวกระเป๋าเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆเลยนะ ไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็มีช่องใส่บัตร เล็กๆนะคะ ฝั่งนี้ ให้สามช่องนะคะ แล้วก็มีช่องซิปด้านหน้าตรงนี้นะคะ แค่นั้นนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะมีช่องเล็กๆ ตัวนี้นะคะ สายกระเป๋าเขาอุ้ยมันดูดเข้าไป สายกระเป๋าเขาจะเป็นรุ่นแบบ สายหนังสอดเข้าไปนะคะ นี่นะ เป็นสายแบบนี้ นี่นะคะ สอดเข้าไปตรงสองรูนี้นะ อ่า สอดเข้าไปแล้วก็สามารถปรับระดับได้ตามนี้เลยนะคะ นี่นะสะพายแล้วก็จะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวนุ่นสะพายแบบให้ดูคร่าวๆนะคะ อ่ะสะพายแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ก็สอดเข็มขัดเข้าไป ด้านในนะคะ ด้านในเปิดลิ้นเข้ามา นี่นะคะ นี่นะคะ สอดเข้าไปเขาก็จะไซส์แบบประมาณนี้นะคะ สามารถปรับระดับได้นะคะ ตามขนาดเข็มขัดของฝั่งนี้นะ อ่ะ ก็ส่วนขนาดของใบนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นวัดให้นะ ตัวนี้เขาจะเป็นสีน้ำตาลกาแฟนะคะ ความยาวเขานะคะคร่าวๆนะ ประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ เจ็ดนิ้วก็เกือบเจ็ดนิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ความสูงของเขาประมาณห้านิ้วครึ่งนะคะ ส่วนความกว้างของฐานกระเป๋าตรงนี้นะคะ ของเขาประมาณสองนิ้วครึ่ง ก็ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับใบนี้